สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ อี พี นี้นะคะเมย์จะพามาชมแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่อายุต้นประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะคะ ปีนี้ได้ทานผลแล้วนะคะ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์ PrimeArk สี่สิบห้า เป็นผล ดกมากนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วย ทนต่อสภาพอากาศร้อนนะคะ ปลูกได้ ปลูกกลางแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนนี้ก็ติดผลแล้วนะคะ ปีแรกเลย ก็ลูกใหญ่เลยล่ะค่ะ ใหญ่มากนะคะเนี่ย พอๆกับเหรียญสิบเลยนะคะ ก็มีตัดแต่งกิ่งไปสองรอบนะคะ เพื่อให้เขาตัดติดดอกด้วยนะคะ แล้วก็ตอนกิ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็แตกยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ สายพันธุ์ PrimeArk สี่สิบห้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีหนาม มีหนาม แล้วก็แต่ว่าถ้าสายพันธุ์ PrimeArk Freedom กับทเวล ทเวลเลอร์นี่ก็จะไม่มีหนามนะคะ เนี่ยค่ะติด ช่อดกมากนะคะ แต่ละช่อ ปลูกได้ในภูมิอากาศเมืองไทยนะคะ ปลูกได้เลย ร้อนชื้น ฝนชุก แดดจัดอยู่ได้ค่ะ อยู่ได้เลยแหละ โตไวด้วยนะคะ ไม่หวงหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมีปั๊บจะพาไปดูตรงกอกอของต้นนะคะ แต่ตอนนี้โชว์ผลก่อน ค่ะ เมย์ปลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ไว้ตรงริมรั้วบ้านเลยนะคะ เพื่อให้มันขึ้นข้างกับรั้วบ้านรั้วลวดหนามนะคะ ให้เป็นข้างข้างข้างของแบล็คเบอร์รี่ไปในตัวเลยนะคะ ก็พันขึ้นมากับรั้วลวดหนามของเมย์เลยนี่ค่ะ ก็หมั่นตัดแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะ มันจะแตกยอดแตกใบออกมาใหม่ แล้วก็จะมีผลมาใหม่ พืชพันธุ์ทุกชนิดนะคะ หรือเรียกอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำสาว ทำสาวต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ มิก็คือปลูกไว้กับรั้วบ้านเลย ขึ้นมาเลยให้มันเลื้อยขึ้นมา อ่า ถ้าเรา เอากิ่งแบล็คเบอร์รี่นะคะ ฝังลงดินนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะมีรากออกมา แต่ว่าของมีก็ใช้วิธีตัดแต่งไปบ้าง แล้วก็ตอนกิ่งไว้ไว้ด้วยอย่างนี้ค่ะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์เนาะ แล้วก็มันก็มีออเดอร์จากคุณลูกค้านะคะ สั่งมาเรื่อยๆนะคะ หรือเวลาที่มีเอาลงขายก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดรับ ไปปลูกเนาะ กดซื้อพันธุ์ไปปลูกนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลชุดใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าเข้าฤดูร้อนแล้วมันจะ ได้ผลดีเหมือนช่วงฤดูหนาวไหมนะคะ นี่ค่ะ ติดดอกชุดใหม่เลยจากหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปนะคะ มีก็แนะนำให้ปลูกนะคะ สายพันธุ์นี้ Blackberry PrimeArk สี่สิบห้า เพราะว่าผลใหญ่จริงๆนะคะ ผลใหญ่ช่อช่อดก ปีแรกเนี่ยก็ติดผลให้ทานแล้วค่ะ ต้นที่เมย์ลงปลูกนี่ก็คืออายุหนึ่งปีเศษๆนะคะ หนึ่งปีสามเดือน หนึ่งปีสี่เดือนประมาณนี้ค่ะ อันนี้โทรมแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งเลย ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็แตกมาใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่เดี๋ยวโทรมแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราก็จะตัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีแบบว่า พันธุ์แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นะคะ ที่ปลูกในเมืองไทยได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็หาพันธุ์มาปลูกได้นะคะ การปลูกก็ ปลูกทั่วไป เหมือนพืชทั่วไป พืชไม้ผลเมืองนอก แต่ว่า ถึงจะเป็นพืชไม้ผลเมืองนอก แต่ว่า เขาก็ปลูกได้ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศของเราหรือพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว หรืออาจจะเป็นพวกเพาะเนื้อเยื่อ ก็ ทำให้ปลูกได้รับกับสภาพอากาศที่แดดร้อนจัดอย่างเมืองไทยได้นะคะ เนี่ยเมย์ปลูกปีแรกก็ได้ทานแล้วเนี่ยค่ะ ตอนช่วงที่ผลเป็นสีแดงนะคะ ยังไม่ดำสนิทนะ มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวแหละค่ะนำมา แต่พอมันเป็นลูกสีดำแล้วนะคะ ดำสนิทเลย มันจะมีรสชาติหวานขึ้นมาซะมากกว่ารสชาติเปรี้ยวนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานหรือว่าไม่รู้สึกไม่ชอบรสชาติก็ ลองหาราสเบอร์รี่มาปลูกดูก็ได้นะคะ เพราะว่าประโยชน์ของแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่เนี่ย มันมีวิตามินซีที่สูงมากนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ในสารสีม่วงสีดำเนี่ยมันจะก็จะมีสารต้านมะเร็งอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ปลูกกันเนาะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกผลไม้ที่ทานในบ้านมีเก๋ๆไว้นะคะ เนี่ยค่ะดกมากเลย ดกลูกใหญ่ ช่อใหญ่ ค่ะ จะปลูกลงดินนะคะ หรือว่าจะปลูกในเข่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ โตได้เหมือนกัน อย่างนี้นะคะ เมย์เลือกที่จะปลูกในเข่งไว้เพื่อง่ายต่อการบำรุงรักษานะคะ ก็ใส่ ปุ๋ยใส่น้ำ รดน้ำดูแล ใส่ฮอร์โมนได้นะคะ อย่างนี้มีมี ราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่นะคะตระกูลต่างๆ ปลูกในเข่งก็ติดดอกนะคะ อันนี้ของเมย์ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ลูเบนนะคะ ก็จะมีหนาม หนามมีบ้างแต่ไม่ใช่มากเท่าพามอาร์คสี่สิบห้านะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะได้แบบสายพันธุ์ที่ไม่มีหนามเลยไม่ชอบหนามมันเจ็บอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลือกสายพันธุ์ฟรีดอมกับทราเวลเลอร์นะคะ ที่มันจะไม่มีหนามเป็นสายพันธุ์ไร้หนามนะคะ ที่ทนต่อสภาพอากาศเมืองไทยนะคะ ปลูกในเข่งในท่อในกระถาง ปลูกลงดินปลูกในทรายได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนนะคะ ไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องปลูก อย่างนั้นนะอย่างนี้นะนะคะ ปลูกได้หมดเลยนะคะ ตามความสะดวก นะคะ ยังไงเดี๋ยวเมย์ขอ ฝากสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกของเมย์ด้วยนะคะ ติดต่อได้ทั้งทางเพจ Facebook ทางช่องทาง YouTube นะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้ อี พี หน้าเมย์จะหาอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ